ค่อยๆกินโอ้ตกง่ายได้
พี่น้อง อุ้ย อันจับคืออยู่ตัวเดียวละอีหล่ะ จับอยู่ซื่อๆแล้วลูก พี่น้อง โอ้โอ้เฮาเบิ่งปลาดุก ปลาดุกอยู่อันคลองไส้ไก่สวนผักพี่น้อง พ่อใหญ่เราจับขึ้นมา มาเด้อจ้ะมาเบิ่งนำกัน เพิ่นว่ามีอีก จักตัว สองตัวบ่ พี่น้องคลองน้อยๆเด้อจ้ะ เฮาเลี้ยงไว้ในคลองไส้ไก่เฮ็ดน้ำให้อันมันร้อน มันร้อนจ้ะเฮ็ดน้ำใส่ไอ้ต้นไม้เพื่อว่าบางเทื่ออันเพิ่นดูแลเพิ่นก็หดให้เฮาบ่ทั่วถึงเนาะจ้ะเฮาก็เลย จ้างเพิ่นมาเฮ็ดคลองไส้ไก่อยู่ในสวนผัก อันนี้ก็คือบ่อปลานิล ปลานิลหลายตัวนี้อยู่นี่ประมาณ 4,000 กว่าตัวพี่น้อง 4-5,000 ตัวแต่ว่าก็มีปลารวมนำอยู่จ้ะปลาบ่อเก่าเฮา นี่พี่น้อง คลองซ้ำนี่เฮาสิเอาน้ำ ใส่ลงเรื่อยๆ นี่ค่ะคลองนี่พอต้นบักหุ่งได้กินน้ำพอได้อันนี้ล่ะพี่น้อง ตัวใหญ่คัก
นี่
นี่พี่น้อง
ยังได้อีก
ตัวอยู่ประมาณ ตัวใหญ่คักเดี๋ยวเราจะเอาถังมาใส่ จ้ะ เบิ่งนะพี่น้อง จะตกตรงไหนนะ พ่อตกตรงไหน
รูนู้นก็ได้ตรงน้ำไหลก็ได้รูนี้ก็ได้เอารูนี้ก็ได้น้ำไหล
รูนี้ใช่ไหมรูน้ำไหลนี่ใช่ไหม อันนี้ลึกอยู่ประมาณ 30-40 เซนพี่น้อง นี่จ้ะพญายันเบ็ดลงไปละ ไปละ ไปใส่ นี่เอารูนี่เอารูนี่
อย่ามือเอ้าจบ
พี่น้องนี่หอยเชอรี่ เฮาก็เลี้ยงหอยเชอรี่ไปนำกันเดี๋ยวเฮาจะไปเอาเป็นพันธุ์ใส่พันธุ์ไว้อยู่
อย่ามือเธอขย้ำตามนี้หมด
เอาเหรอ นี่พี่น้อง เบิ่งด้วยจ้ะ เนี่ยหอยเชอรี่พี่น้องหอยเชอรี่เดี๋ยวเฮาจังสิมาเก็บ น้ำใส น้ำใส ตกทางนี้ปะ
ก็เธอไปทำงั้นมันหนีไปหมดแล้ว
ไปทางพุ่นน่ะไปทางพุ่นไปทางพุ่นแล้วสันพี่น้อง <laughs> ตกไทยตกลาวแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มายัง มาแล้วใช่ไหม พี่น้องเอาเด้อพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นี่เนี่ย เพิ่นกำลังมาพี่น้อง หมุนป่าหญ้ามา พี่น้องมึงนะ โอ้ย มึงนะเนี่ย เนี่ยปลา เฮาตกเอาซ้ำนี่พี่น้อง
พอยัง สามตัว
เออ พอแล้ว สามตัวพอแล้ว โอเค สามตัวพอแล้ว เนี่ยพี่น้อง ซอยเอาแค่ซ้ำนี่แหละจ้ะ นี่ ถ้าเฮาเฮ็ดกินอยู่แบบพอเพียงได้พี่น้องได้ ปลาอยู่นี่เฮาปล่อยไว้ 300 โต 300 โตพี่น้อง แล้วก็เลี้ยงหอย เลี้ยงหอยเนี่ย หญ้า ไอ้แหนนี่ขึ้นเต็มเลย บ่เห็นเพิ่นดอกพี่น้อง เพิ่นอยู่ในใต้แหจ้ะ เอ้ย เพิ่นอยู่ในใต้ไอ้แหน เนี่ยจ้ะ โค้งไปฮอดพุ่นเลยจ้ะ โค้งมาฮอดพี้ ฝรั่งเฮามาปลูกว่าหั่น ฮกล่ะพี่น้อง ฮกเลยล่ะเนี่ย <laughs> บ่เห็นคลองล่ะพี่น้อง แต่ปลาอยู่ข้างในเฮานี่ล่ะจ้ะ คลิปนี้ตกปลาดุกให้เบิ่ง กิจกรรมในสวนเฮาหลายๆ เมื่อกี้เฮา <coughs> ไปเฮ็ดไอ้บ่อน้ำให้ไอ้ห่าน ไก่น้อยมันมากินน้ำมันตกท่อปูน เลยเฮ็ดเป็นบ่อดินไว้พี่น้อง
อ่ะ ตัวไว้ เอาตัว
เอาอีกตัว อ่ะ เอาอีกตัวก็อีกตัว เนี่ย เอาที่เดิมนี่เหรอ
ที่เดิม ไม่ต้องไปไหน
มาพี่น้อง
ตรงนั้นปล่อยน้ำ
พ่อใหญ่ว่าสิเอาอีกตัว ยันอีกตัวแล้วพี่น้อง น้ำใสเด้จ้ะ น้ำใส นี่กำลังไป นี่ตัวนี้กำลังสิไป น้ำใส นี่ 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 มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ อ่ะ พ่อใหญ่เปลี่ยนไก่ เอ๊ะ เนี่ย เนี่ย อยู่ตรงนี้ นี่พี่น้อง อยู่ตรงนี้ นี่กำลังมา นี่ นี่ นี่กำลังบ่อนมา นี่กำลังมา เอาทางไหน เอาพี่น้อง หย่อนเบ็ดลงไป นู่น นู่น กำลังบุ๊บบับบุ๊บบับมา นั่นแหละไปตรงที่หญ้านั่นน่ะ ที่มันดุบดิบดุบดิบอ่ะ เออ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ตัวนี้น่าจะตัวใหญ่ มาแล้ว อู อ้าปากเลยอ่ะ สามตัว สี่ตัวอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เห็นปากตัวใหญ่เลย เอาละพี่น้อง ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกัน โอ้ย เอา เอา กำลัง กำลัง กำลังดบเตียบดบเตียบมา ผูบูปลาหญ้ามาพี่น้อง นั่นน่ะ มาแล้ว มาแล้ว กินปะ ปลาเอาไปกินครึ่งนึงพี่น้อง <laughs> เอาละ ลุ้นนำกันพี่น้อง ลุ้นนำกัน ไปไสล่ะ นู่น ต้องไปที่น้ำสว่าง ไอ้น้ำไอ้นั่นไหม ถึงจะกินได้ถนัด กินแล้ว เอาแล้วพี่น้อง อ้าปากกินแล้ว โอ้ ติดแหนปะน่ะ ได้ไหม ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว
ไม่ได้
ฮะ ไม่ได้เหรอ
ได้นะ
ก้มถึงวะล่ะท่าน
ถึงอะ ติดพุง
ติดพุง
ดึง
เดี๋ยวเอาแหนออกกันเด้อพี่น้อง ติดแหนหรือติดปลาดุกเย็นท่าน
ติดหญ้า
ติดหญ้าเหรอ โอ้ ปลาดุกแท้ ปลาดุก ปลาดุกเอาไปกินแล้ว เอามา
เหลือไหม
ไม่เจอแล้ว
ไปไป ดึงหญ้าขึ้นมาเลย
ปลาดุกเอาไปกินแล้ว เออ ปลาดุกเอาไปกินแล้วพี่น้อง